สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุนารีภูมิใจ เผยภาพลูกชายทั้งสอง ฮีโร่และอาเธอร์ รับปริญญา พร้อมหน้าครอบครัวอีกครั้ง อีกความสุขของคนเป็นแม่สุนารีราชสีมา ล่าสุดออกมาโพสต์ภาพไปแสดงความยินดีกับลูกชายทั้งสองคน ฮีโร่และอาเธอร์ ที่เพิ่งเป็นบัณฑิตใหม่ป้ายแดง เรียนจบปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และข้อความจากสุนารีที่โพสต์ว่า ภูมิใจในตัวหนูทั้งสองนะครับ ซึ่งนานๆจะได้เห็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก นอกจากสุนารีและลูกแล้ว ก็มีคุณพ่อภาณุมาศ อังกินันทน์ ซึ่งเป็นอดีตสามีของสุนารี ร่วมเฟรมอยู่ด้วยค่ะ และเพื่อนๆในวงการของสุนารีที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วย ทั้งฮายอภาพร โน้ตเชิญยิ้ม หนูเล็กก่อนบ่าย ท็อปดารานีนุช ผ่านผู้แตก รวมถึงลูกๆที่ได้เข้ามาขอบคุณแม่ และแปะรูปหัวใจให้แม่สุนารีด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ